ไปลุ้นนะครับนาเว้น นาเว้น นาเว้นได้ลุ้นนะครับนี่ตัวนี้ได้ลุ้นนะ ได้ลุ้นนะครับนาเว้น ตีอัดวัดเยอะ เดี๋ยวเราไปที่เรียบๆนะ นี่นะครับนาเว้นอุ้ย นี่ครับนาเว้นได้ลุ้นนะ ตีอัดวัดเยอะของนาเว้นมันต้องกลัวหลุดเฟรม เออ ตรงนั้นมันรกนะ หาที่เรียบๆกันครับบ่อนะครับบ่อใหญ่ น้ำธรรมชาติ นี่นะครับ เอามาหาที่เรียบๆนี่นะสายวัดอยู่นี่ กล้องมา นี่นะครับ นาเว้น คัน คันซาดิสทัวร์นาเมนต์ อ๋อ นะครับ น่าจะใกล้เคียง ใกล้เคียงใกล้เคียง กลับกล้องก่อนนะ นี่นะครับ เอาเว้น โอ้ นี่นะ อุ้ย อืม อืม น่าจะขาดหน่อยนะเว้น รอให้ปลาปลายอมก่อนนะครับ ปลามันยังไม่ยอมนะ ผมตั้งกล้องก่อน นี่นะครับ คนเดียวอะมันลำบาก โอ้ นี่นะครับ ชนหัวนะ แต่ว่า แต่ว่าชนหัวนะครับน้องเว้นนี่ครับ ชนหัวนะ นี่ครับ เดี๋ยวนะ นี่นะครับน้องเว้น ว่าชนหัวนะครับนี่นะครับ สุดหาง นี่ครับชนหัว ครับนาเว้นชนหัวนะครับ นี่ครับพอดีเป๊ะเลยนะครับห้าสิบห้า นี่นะครับ นี่ ดีเป๊ะเลย พอดีเป๊ะเลยนะครับนาเว้น พอดีเป๊ะเลย นะครับ เลข เลขสายวัดนะครับ เลขที่ เอส ศูนย์ศูนย์แปดหก นี่นะครับ เลขสายวัด นี่ นี่ครับ พอดีเป๊ะเลย นี่นะครับพอดีเป๊ะเลย หัวนะครับก็ ฝากทีมงานนะโอเว่นพิจารณาด้วยนะครับ คันที่ใช้ก็ เป็น คันซาดิสทัวร์นาเมนต์นะครับกิจกรรม ตีอัดวัดเยอร์นะครับนี่นะครับคันซาดิสทัวร์นาเมนต์ นี่นะครับ ตรงเป๊ะ